Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกมเวอร์ชันล่าสุดนะครับโอเค การตั้งค่านะครับดูไปที่กดไปที่ตั้งค่านะครับ เปลี่ยนภาษาเนาะนี่นะครับ อันที่2แล้วก็เลือกภาษานะครับโอเคนี่นะครับคือวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับโอเค ทุกคน ที่พี่คลิปพี่หายไปเยอะเลย เพราะว่าพี่ลบคลิปออกนะครับ คลิปไหนที่ติดเหลืองนะพี่ลบออกหมดเลย แล้วก็คลิปที่พี่ลงไปเนาะเป็นเวอร์ชัน ล่าสุดเหมือนกันนะครับ คลิปโดนลบนะครับ เนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ โดนแจ้งใบเหลืองมานะครับ1คลิปนะ ถ้าคลิปนี้พี่โดนอีกก็น่าจะไม่ได้แจกท่านผู้ชมกันแล้วนะครับ ทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวช่องมันจะบินเนาะโอเคครับ ทุกคนนี่นะครับ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็โคตรเยอะนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แบบออฟไลน์นะครับ เปิดเน็ตเล่นไม่ได้นะครับ เปิดเน็ตเล่นนะครับ มันจะโดนแบนเนาะโอเค ทุกคนของก็ full ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่า อัดนานไปทุกคนก็ไม่ค่อยดูกันอยู่แล้วนะครับผมโอเค นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มีเพิ่มเข้ามาก็โคตรเยอะนะครับ ดู stat ชุดของเรานะครับ ดู stat เพิ่มโคตรเยอะดูดิครับ stat คือแบบโคตรสูงเลยนะ ก็ในชุดอันนี้อ๋อนี่ครับชุด โหวิ่งเร็วบวก 100% นะครับโกงเกิน มาดูส่วนของรถถังครับประมาณนี้นะก็ดูแบบเร็วๆไปเลยนะครับผม ส่วนของเครื่องบิน ยานอากาศอยู่ไหนอยู่นี่นะครับเป็นเลเวล3เรียบร้อยแล้วเนาะก็อัพเป็นเลเวล max เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ส่วนของพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หรืออาจมีก็ไม่ทราบนะครับ ก็มาดูกันเอาเองเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนก็ โหลดได้นะครับข้างล่างเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับผมโอเคครับพอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมติดตั้งแอป EXไฟล์มาด้วยนะครับผม โอเคครับพอทุกคนนะครับติดตั้งแอป EXไฟล์นะครับมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บเลยนะครับ ทุกคนโอเคกดเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในเครื่องครับผม โอเคครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็เลื่อนหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เป็น2ไฟล์ตัวนี้นะครับเป็น application นะครับกับ obb เนาะทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับ ติดตั้งเป็นแอป ก่อนเลยนะครับ ติดตั้ง application ก่อนเลยนะครับโอเคครับ ถ้าใครติดตั้งไม่ได้ก็มีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวจะ ขึ้นตัว i ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการแตกไฟล์นะครับ กดค้างครับผมกดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ที่นะครับ แล้วก็กดเลือกเส้นทางนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็กดติ๊กถูกนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อาจจะทำเร็วไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ปรับคลิปให้มันช้าลงนะครับ ผมก็เสร็จแล้วนะครับ ก็รอ 100%เลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Say goodbye.